นะคะเอาละค่ะ เรามาเข้าสู่ช่วงถัดไปเลยนะคะ ยังไงต้องขอเชิญนะคะ ท่านผู้มีเกียรติดังต่อไปนี้บนเวทีในการพูดคุยนะคะหารือกันในรายละเอียดนะคะของผลิตภัณฑ์ของไมเดียท่านแรกแน่นอนค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณบัวขาวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเราของ Air MIDEA M Pro Easy ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อ้าวนึกว่าจะใส่กางเกงมวยมา อ๋อ โอเคค่ะ หล่อเลยนะคะ เป็นอีกลุคที่กระชากใจเหมือนกันนะคะพี่บัวขาวของเราค่ะพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Air MIDEA M Pro Easy ค่ะ และขอเรียนเชิญคุณธนวัฒน์วงศ์ชาญวุฒินะคะ ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปบนเวทีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะ กับคุณธนวัฒน์ค่ะ
อะไรและสินสินค้านั้นมีคุณภาพแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แสดงว่าพี่บัวขาวต้องเห็นแน่เลยนะ
ครับ
ว่าไมเดียของเราเนี่ยให้บริการในหลากหลายที่ทั่วโลก
แน่นอนครับ
แล้วก็แบบชั้นนำโรงโรงโรงแรมชั้นนำในประเทศไทยด้วยนะคะ
แน่นอนครับเพราะว่าก่อนที่จะได้รับก็คือก็มีทีมงานนะครับเรา
ทำ research ใช่ไหมคะอ่าคัดกรอง
คัดกรอง คัดกรองแบบต่างๆดูแล้วเฮ้ยมันต้อง ดีแน่นอนครับผมเลยตัดสินใจได้รับ
ค่ะ
สินค้าในตัวนี้ครับ
ค่ะ ถือเป็นเกียรติมากๆเลยนะที่มีพี่บัวขาวมานั่งกับพวกเราตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับผม
เอาละค่ะคำถามแรกเป็นของแซมมี่แต่คำถามที่สองอาจจะเปิดฟลอร์ให้เปิดฟลอร์นะคะ ให้กับพี่ๆสื่อมวลชน มีท่านไหนอยากจะถามไหมคะ สามารถยกมือได้เลยนะคะ